วันนี้ ท่านแต่งตัวหล่อมากๆเป็นพิเศษนะ
ใช่แล้วค่ะ
จริงๆท่านหล่ออยู่แล้วแหละแต่วันนี้มอบให้กับท่านเป็นพระเอกในงานของเราในวันนี้นะฮะ
ค่ะ
ท่านเดินมาพร้อมกับ ลูกหลานของท่านนะฮะโอ้สองคนข้างๆด้านหลังนี่หน้าตา เหมือนท่านเลยนะหล่อ
ใช่แล้วค่ะ
หล่อกินกันไม่ลงเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะและนี่ก็คือท่านประธานของเรานะคะที่เดินมาอย่างสง่างามค่ะนะคะ ค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับท่านด้วยนะครับ
ค่ะและเราก็จะมอบเวทีอันทรงเกียรตินี้ให้กับท่านประธานรณกิจดวงสุวรรณค่ะ
ครับ ขอขอบคุณท่าน พิธีกรทั้งสองท่านนะครับ กราบเรียนประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ท่านดร.ทองพุทธรอด เรียนที่ปรึกษา ท่านพลอยรัตน์สาครินทร์ขอสวัสดีนะครับท่านผู้นำ นะครับโค้ชครู ท่านสมาชิก และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายรณกิจดวงสุวรรณประธานกรรมการบริหารบริษัท Sky Online กรุ๊ปจำกัด รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ ได้มาร่วมในงานวันเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ ในวันนี้ ผมรู้สึก ดีใจและชื่นชมเป็นอย่างมาก สำหรับความสำเร็จ ของทุกๆท่าน ที่อยู่เบื้องหน้า มันเป็นสิ่งที่ ทุกท่านได้พิสูจน์ตนเองแล้วว่าการที่จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จได้นั้น มันต้องแลกมาซึ่งความพยายาม ความทุ่มเท ความอดทนความต่อเนื่อง และฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานา มันไม่ได้เป็น เพราะโชคช่วยหรือเหตุบังเอิญใดๆและอีกส่วนหนึ่งผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่าน ที่ได้กรุณา มารวมร้อยใจ ต่างคนต่างมา ด้วยหัวใจที่สัมผัสได้ ไม่ว่าจากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ภาคอีสานเรานะครับและทุกๆส่วน ขอให้ทุกท่านรู้ว่า ทุกอย่างที่เรานำมาบรรจบคบกันในวันนี้ มันจะไม่ใช่สิ่งที่สูญเปล่า แต่มันจะเป็นการก้าวพบกันมาเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ก้าวต่อไป ให้กับบ้านหลังใหญ่ในนาม Sky Online กรุ๊ปจำกัดของเรา คนที่สำเร็จในวันนี้ ท่านจะได้ก้าวขึ้นไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอน ส่วนรอยเท้าที่ท่านทิ้งไว้มันจะคือแรงบันดาลใจ ให้ทุกๆคน รู้ได้ว่า เขาก็หนึ่งสมองสองมือ แต่เขาทำได้ เราก็ควรทำได้ และอยากจะบอกว่า โดยภาพรวมที่ทุกท่าน ได้ทุ่มเทตั้งใจให้แก่บ้านหลังใหญ่ของเรา มันทำให้หัวใจของผมในฐานะประธานผู้บริหารและทีมผู้บริหารทุกคน มีความ พองโตและมีความ ที่ ได้รับพลังอันยิ่งใหญ่จากพวกท่านว่า เรา มาถูกทางแล้ว เราคิดถูกแล้ว Sky Online Group จำกัดต่างจากที่อื่นอย่างไร อย่างน้อยสองประการครับท่าน ความคิด การกระทำ เราคิดจากในสิ่งที่เราเรียนรู้ บนฐานความจริง เรารู้ว่าทุกคนเหนื่อยยากมาจากการเป็นนักธุรกิจเครือข่ายอิสระ ด้วยความ ลงขึ้นลงขึ้น แต่เราต้องการสร้าง Sky Online ให้เป็นภูเขาแห่งความสำเร็จที่เรารู้จักกันดีในอาชีพว่าเป็น Passive Income อย่างยั่งยืน และสง่างาม ดังนั้น ความคิดเรามาก่อน และการกระทำเราทำเมื่อเราพร้อมครับ เราพร้อมจากการที่เรามีฐานการผลิตนำสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ควบคุมราคาปริมาณความต่อเนื่องและการนำเทรนในการเป็นต่อในการทำธุรกิจมาสู่ทุกท่าน จากนั้น มันก็เข้าสู่แผนบันไดพื้นฐาน3ขั้น ที่ผมเคยกล่าวเรียนทุกท่านในห้องประชุมว่า Sky Online Group จำกัด เป้าหมายสูงสุดของเรานั่นคือ ความมั่นคงยั่งยืน อย่างสง่างาม เรามีบันไดขั้นแรกนั่นคือความพร้อมของ โรงงานที่ผลิตสินค้าของพวกเราเอง เรามีความพร้อมที่เรามีบ้านหลังใหญ่ที่คิดมูลค่าแล้วทุกวันนี้100กว่าล้านบาทในพื้นที่2ไร่ครึ่ง มีการหมุนเวียนธุรกิจทุกๆวันไม่ต่ำกว่า30ล้านบาทของมูลค่าวัตถุดิบทุกอย่างที่หมุนเวียนรองรับความกล้าความมุ่งมั่นของทุกๆท่านณที่นี้และที่อื่นๆที่รอรับท่านส่งต่อในความคิดที่ถูกต้องไปให้เขา ทำไมเราเลือกทำธุรกิจนี้ เพราะสุขภาพมันเป็นสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้ คนไทยเราประสบปัญหาจาก ด้านสุขภาพและระบบเครือข่ายมาพอสมควรแล้ว วันนี้ อยากจะย้ำเตือนให้ทุกท่านทราบว่า จากความคิดและความการกระทำที่เราแตกต่างและมั่นคงอย่างแน่นอน มันทำให้เรากล้าผงาดที่จะเอ่ยปาก และที่จะ ชักชวนให้ทุกท่านเข้ามา เป็นครอบครัวของ Sky Online ที่นับวันทุกท่านจะสัมผัสได้ว่า มันอยู่บนความจริง จริงๆทุกด้าน ผมไม่ใช่ประธานบริษัทที่พอเจอหน้าแล้วเราต้องบอกวันนี้เราจะรวย100 ล้าน ไม่ใช่ แต่ผมจะบอกทุกท่านว่าการที่จะเป็น นักธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่ประสบความสำเร็จ บนฐานความคิดขององค์กร ของ Sky Online Group จำกัดมันสำคัญ เพราะฐานนี้ Sky Online Group จำกัด ทุ่มเทและตั้งใจรองรับพวกเราทุกคน อย่างแน่นอนอยู่แล้ว ก้าวต่อไปบันไดที่สองอยู่ในเงื้อมมืออยู่ในหัวใจของทุกท่านณที่นี้ ว่าท่านคิดอย่างไร และท่านอยากจะ เห็นภาพของอาชีพธุรกิจเครือข่าย มันก้าวสู่ จุด passive income ที่เราไม่ต้องไปที่อื่นอีกแล้วเราไม่ต้องพยพไปที่ไหนอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่ คนที่มี เลือดเครือข่าย คนที่อยากจะเห็นเครือข่ายสีขาว คนที่ต้องการให้ คำว่าธุรกิจเครือข่ายกลายพันธุ์มันหมดจากประเทศไทย ดังนั้นวันนี้ ผมขอ ขอบคุณทุกท่าน จากหัวใจอีกครั้งหนึ่ง มันมีคำกล่าวที่ว่า หากวันนี้ เรายังทำสิ่งที่เป็นเป้าหมายให้ไม่สำเร็จ หากวันนี้เรายังทำสิ่ง ที่เป็นเป้าหมายยังไม่สำเร็จ ให้เปลี่ยนวิธี แต่เป้าหมายมันจะต้องปักหมุดไว้ห้ามเปลี่ยนแปลง เช่นกันครับ ผม และ Sky Online Group จำกัด เราต้องการแนวร่วม เราต้องการคนที่รู้คุณค่าของอาชีพ ว่าอาชีพเครือข่ายนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันสวยงามมันสง่างามมันมหัศจรรย์จริงแต่เราจะช่วยกันยังไง ให้มันเป็น ถาวรและยั่งยืนตามอุดมการณ์บันได3ขั้นที่ผมย้ำเรียน ทำไมนโยบายโดยคร่าวๆผมยังต้องการรหัส ของผู้บริโภคอยู่ที่จำนวน 500,000 รหัส เพราะผมทราบดีว่า ส่วนหนึ่งของการที่เป็นมหาภาคที่ยิ่งใหญ่ มันทำให้เราพูดอะไรแล้วมันเสียงดังทำอะไรแล้วมันมีน้ำหนัก สิ่งที่อาชีพนี้ยังขาดนั่นคือ ความเป็นหนึ่งเดียว ความมี ธรรมาภิบาลในอาชีพอย่างแท้จริง ความรักและอุดมการณ์มันจะช่วยหล่อหลอมพวกเราทุกคนว่า วันนี้ถ้าเราเริ่มต้นจากสิ่งที่มันถูกต้องและที่มันใช่ วันพรุ่งนี้ท่านไม่ต้องคิดถึงว่า มันจะเป็นอย่างไรเพราะมันต้องดีกว่าเก่าอย่างแน่นอน นะครับ ผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งและ โอกาสนี้นะครับเพื่อเป็นพลังใจแก่ทุกคน ขอพลังจาก Sky Online ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอ้โห
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประธานตื่นเต้นมากเมื่อคืนก็นอนไม่หลับ เป็นห่วงทั้งสมาชิกที่เดินทาง แล้วอยากจะให้ทุกคนมาแล้วให้รับรู้ว่าที่นี่คือบ้านของเรา หมายถึงสำนักงานใหญ่ Sky Online และทุกๆที่ที่เราขับเคลื่อนมาด้วยกัน มันคือบ้านของเราที่เราจะใช้ความสัมพันธภาพและความสุขอย่างแท้จริงจากก้นบึ้งหัวใจได้กัน วันนี้เห็นทุกท่านมานะครับไม่ว่าจะมีผลตอบรับอย่างไร แต่ขอให้รู้ถึงความตั้งใจและความจริงใจที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะครับตั้งใจที่จะมอบให้ต่อกันและกัน โอกาสนี้นะครับขอชื่นชมและขอขอบคุณสำหรับผู้ที่พิสูจน์ตนเองว่าคุณคือฐานที่ผ่านร้อนผ่านหนาวจนกลายเป็นเพชรเม็ดงามในบ้าน Sky Online หลังนี้และทุกๆท่านที่ก้าวคนมาการเป็นเพชรยังรอทุกคนอยู่ทุกอย่างดอกไม้จะผลิบานเมื่อถึงกาลเวลาอันสมควรเราต้องอดทนพอให้กับความสำเร็จที่จะได้มานะครับในโอกาสต่อไปนะครับผมขอก้าวสู่การเปิดงานวันเกียรติยศอย่างเป็นทางการ